สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมนะคะ วันขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตามเคยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตในเรื่องของประกันสังคมกันต่อนะคะ การที่หน่วยงานรัฐบาลกลางนะคะ ก็มีการ shutdown วันก็อัปเดตในเรื่องนี้เกี่ยวกับผลกระทบต่อประกันสังคมนะคะ ว่ามีอะไรที่ส่งผลกระทบบ้างนะ จริงๆก็ไม่ได้ส่งผลกระทบสำหรับผู้รับเงิน เท่าไหร่นะคะเขาก็ต้องจ่ายเป็นปกตินะคะ ทีนี้การปิดหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย ส่งผลสิทธิต่อ Medicare Medicaid ไหมนะคะเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็COLA ที่เขาจะประกาศในเดือนนี้เนาะแต่ว่าอาจจะล่าช้าอย่างที่มันบอกนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะคะว่าเขามีอะไรในช่วงนี้ที่แบบว่าปิดทำการเนี่ยมีอะไรที่บริการบ้างแล้วก็ไม่สามารถบริการได้นะคะ ก็คือการปิดหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยส่งผลต่อสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ก็ในระหว่างที่รัฐบาลกลางปิดทำการนะคะ การจ่ายเงินประโยชน์จากประกันสังคมเนี่ยยังคง ตรงเวลานะคะตามหน่วยงานระบุ แต่บริการบางอย่างนะคะอาจไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากสำนักงานประกันสังคม สั่งให้พนักงานบางส่วนนะคะหยุดงานชั่วคราวนะคะทุกคน หากการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคล่าช้าในเดือนนี้นะคะ อาจส่งผลกระทบต่อการประกาศการปรับค่าครองชีพของสำนักงานประกันสังคม หรือ COLA สำหรับปี 2026 ก็คือปีหน้านะคะ อันนี้วันก็พูดเข้าๆไปในคลิปที่แล้วนะคะ ผู้รับผลประโยชน์นะคะจากประกันสังคมเนี่ยมากกว่า 72 ถึง 74 ล้านคนนะคะ จะยังคงได้รับเงินแม้ว่ารัฐบาลกลางจะปิดทำการก็ตามนะคะ อันนี้เพื่อความแน่ใจนะคะ แม้ว่าสำนักงานท้องถิ่นของหน่วยงานจะมีกำหนดเปิดทำการนะคะ แต่บริการบางอย่างอาจไม่พร้อมให้บริการนะคะทุกคน สำนักงานประกันสังคมวางแผนที่จะปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินสำหรับกิจกรรมต่อเนื่อง อันนี้โฆษกของหน่วยงานกล่าวนะคะ ผู้ได้รับประโยชน์ของประกันสังคม จะยังคงได้รับเงินประกันสังคม เงินประกันความพิการจากประกันสังคมนะคะ แล้วก็ รายได้เสริมจากประกันสังคมก็คือ SSDI ssi อะไรพวกนี้นะคะ ก็คงได้รับเงินตามปกติ หน่วยงาน มีการระบุนะคะว่าจากพนักงานกว่า 51,000 รายนะคะ จะมีพนักงานประมาณ 6,000 รายที่ต้องถูกพักงานนะคะในช่วง government shutdown เนี่ยนะคะ ทีนี้มาดูการบริการของสำนักงานประกันสังคมในช่วง government shutdown นะคะว่ามีอะไรให้บริการบ้างนะคะสำนักงานในพื้นที่นะคะจะยังคงเปิดทำการ แต่บริการจะลดลงตามที่สำนักงานประกันสังคมระบุนะคะ ตามที่หน่วยงานระบุนะคะ ผู้ลูกค้าอย่างเรานะคะยังคงสามารถนะคะก็คือที่ให้บริการนะคะก็จะมีในเรื่องของการสมัครรับสิทธิประโยชน์นะคะ อันที่ 2 ก็คือขออุทธรณ์อันที่ 3 การเปลี่ยนที่อยู่หรือข้อมูลการฝากเงินโดยตรง อันนี้เขาพูดนะคะ รายงานการเสียชีวิตอะไรพวกนี้ก็ยังให้บริการอยู่นะคะ ตรวจสอบหรือเปลี่ยนสถานะการเป็นพลเมือง อันนี้ก็ยังให้บริการอยู่นะคะ ทดแทนการชำระเงินประกันสังคมที่สูญหายหรือขาดหายไป อันนี้ก็บริการนะคะ รับเงินด่วนในกรณีฉุกเฉิน เปลี่ยนตัวแทนผู้รับเงิน ขอบัตรประกันสังคมใบใหม่หรือใบทดแทนนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ SSI นะคะยังคงสามารถเปลี่ยนแปลงการดำรงชีวิตหรือรายได้ของตนได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เขาบอกว่าบริการบางอย่างแบบไปพบหน้าในออฟฟิศนะคะ จะไม่สามารถใช้ได้ตามที่ SSA ระบุ อันนี้รวมไปถึงหนังสือรับรองรายได้นะคะ อันนี้เขาไม่ให้บริการ <laughs> การอัปเดตหรือแก้ไขบันทึกรายได้นะคะ แล้วก็การประมวลผลการชำระเงินเกิน อันนี้ก็ไม่บริการนะคะ หน่วยงานยังกล่าวอีกนะคะว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนบัตร Medicare ได้นะคะในช่วงที่ government shutdown นะคะ เพื่อเข้าถึงข้อมูลสิทธิประโยชน์แล้วก็บริการ SSA นะคะกำลังอยากจะแนะนำให้บุคคลต่างๆนะคะที่จะเช็คอะไรต่างๆนะคะ เข้าไปดูที่ระบบบัญชี My Social Security ออนไลน์ของตนเองนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการบริการของประกันสังคมในเรื่องของในช่วง government shutdown นะคะ แล้วก็อะไรที่เขาไม่บริการนะคะ ส่วนเรื่องต่อไปในเรื่องของ COLA นะคะ การประกาศ COLA อาจจะมีการล่าช้าอย่างที่วันลงคลิปไปนะคะ การปิดหน่วยงานของรัฐบาลนะคะอาจทำให้การเผยแพร่ข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญล่าช้านะคะ ข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคใหม่ มีกำหนดเผยแพร่ในวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ คาดว่าสำนักงานประกันสังคมจะประกาศการปรับอัตราค่าครองชีพประจำปี 2026 ในเดือนนี้ โดยอ้างอิงจากข้อมูลดังกล่าว ซึ่งจริงๆเมื่อรัฐบาลปิดทำการชั่วคราวนะคะ อาจจะมีการล่าช้า จริงๆ เขาจะประกาศวันที่ 15 ตุลานะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจอาจจะเลื่อนออกไปนะคะ หากการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ CPI ล่าช้าอาจส่งผลกระทบต่อเวลาประกาศ COLA ของประกันสังคมตามที่กระทรวงแรงงานระบุนะคะ ผู้รับผลประโยชน์นะคะมากกว่า 74 ล้านคนเนี่ยอาจได้รับเงินช่วยเหลือรายเดือนเพิ่มขึ้นในปีหน้านะคะ โดยอิงจากการปรับอัตราเงินเฟ้อรายปีประมาณการที่เผยแพร่ในเดือนกันยายน ซึ่งเขามีการคาดว่าผลประโยชน์จะเพิ่มขึ้นประมาณ 2.7%ถึง 2.8%อย่างที่วันทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ในปีหน้าซึ่งจะทำให้ผลประโยชน์การเกษียณอายุเพิ่มขึ้นประมาณ 54 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องรอ ประกาศในเดือนนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นประมาณเท่าใดนะคะ 2.7 หรือ 2.8 นะคะทุกคน จริงๆวันอยากให้ขึ้นประมาณ 3 จุดนะ เพราะว่าอะไรราค่าครองชีพมันสูงเนาะอะไรคือมันแพงหมดเลยนะคะ มีคำถามนะก็คือจะต้องปิดระบบเป็นเวลานาน คือ government shutdown เนี่ยเขาก็ถามนะคะว่าจะประมาณกี่เดือนหรือกี่สัปดาห์อะไรประมาณนี้ ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้นะคะทุกคน ซึ่งจริงๆคำถามในเรื่องว่าการปิดตัวลงเนี่ยจะยาวนานแค่ไหน เขาบอกว่ากว่าจะปิดหน่วยงานเหล่านี้ได้ต้องใช้เวลาสักพักนะทุกคน ถ้าแค่2-3วันคนก็แทบจะไม่สังเกตเห็นเลยนะคะ อาจจะเป็น3สัปดาห์4สัปดาห์หรือเปล่าหรือ2อาทิตย์อันนี้ไม่แน่ใจ จนกว่าเขาจะตกลงกันได้นะคะทุกคนว่าจะประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่วันว่าไม่รู้จะตกลงกันได้ไหมทุกคน คือในเรื่องของการต่อสู้ในเรื่อง government shutdown ถ้ามัน shutdown มันมีหลายอย่างที่เขาตกลงกันไม่ได้นะทุกคน แล้วก็มีผลกระทบต่อ Medicare Medicaid ไหมนะคะ มาดูกันนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆมันก็มาดูแบบคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่า การปิดระบบ government shutdown ส่งผลต่อ Medicare Medicaid แล้วก็โปรแกรมสุขภาพอื่นๆ อย่างไรนะคะ โครงการหลักนะคะจะยังคงดำเนินต่อไปได้เนื่องจากเงินทุนสนับสนุนนั้นรวมอยู่ในกฎหมายแล้ว แต่สิทธิประโยชน์ Medicare ที่เป็นที่นิยมกันนะคะได้สิ้นสุดลงแล้ว และศูนย์สุขภาพในท้องถิ่นอาจตกอยู่ในความเสี่ยงเว้นแต่รัฐสภาจะดำเนินการในเร็วๆนี้นะคะ ทีนี้มาดูความคุ้มครอง Medicare Medicaid หรือ Affordable Care Act ของเราๆเนี่ยนะคะจะไม่หายไประหว่างที่รัฐบาลปิดทำการ แต่การเปลี่ยนแปลงสิทธิประโยชน์บางประการ และเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่เข้ามาช่วยเหลือน้อยลงอาจทำให้การดูแลผู้ป่วยหลายล้านคนต้องหยุดชะงักลงนะคะ หัวใจสำคัญของการต่อสู้นะคะในเรื่องของการปิดหน่วยงานอย่างที่วันพูดไปนะคะของรัฐบาลกลางก็คือการที่ผู้นำพรรครีพับลิกันจะยอมรับข้อเรียกร้องจากพรรคเดโมแครตที่จะขยายระยะเวลาเงินทุนนะคะหรือเงินอุดหนุนของโอบามาแคร์ออกไปก่อนที่จะหมดอายุในสิ้นปี และเบี้ยประกันเริ่มพุ่งสูงขึ้นหรือไม่นะคะพรรคเดโมแครตเองก็พยายามยกเลิกการตัดงบประมาณของ Medicaid นะคะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เช่นกันนะคะ แต่พรรครีพับลิกันนะเขาไม่สนใจก็เลยแบบเป็นอะไรที่ <laughs> เนาะปิดตัวลงนะคะ สำหรับคนทั่วไปนะคะโครงการหลักๆอย่าง Medicare แล้วก็ Medicaid ยังคงดำเนินต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็เขาพูดถึง แต่สิทธิประโยชน์ที่เป็นอย่างเช่น telehealth อะไรพวกนี้นะคะอาจจะสิ้นสุดลงนะคะ เพราะว่า <coughs> โครงการเกี่ยวกับศูนย์สุขภาพชุมชนอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะไม่บริการนะคะ เห็นเขาพูดอย่างเงี้ยนะทุกคน <coughs> แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ในเรื่องของเขาบอกว่าเนื่องจาก Medicare นะคะจัดอยู่ในประเภทโปรแกรมภาคบังคับ การจัดหาเงินทุนจึงไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติเป็นรายเดือนจากรัฐสภา แล้วก็บริการที่ครอบคลุมโดย Medicare จะยังคงมีให้บริการในระหว่างช่วงปิดทำการนะคะ การ Medicaid นะคะ การให้ความคุ้มครองแก่ผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการ Medicaid ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐและรัฐบาลกลางร่วมกันจะยังคงดำเนินต่อไปช่วง <laughs> ที่เหลือของปีนี้และบางส่วนของปีหน้าตามที่ CMS กล่าวนะคะเขาก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Medicare Medicaid ในช่วงที่รัฐบาลปิดทำการนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ <coughs> อันไหนล่ะคูเปอร์ <laughs> ผ่านมาแล้ว กันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบประกันสังคมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีการเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์นะคะก็อันนี้ก็ในเรื่องอาจจะเป็นในเรื่องของ COLA นะทุกคน เดือนนี้นะผู้รับผลประโยชน์จะต้องมีการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายประการจากสำนักงานประกันสังคมนะคะ คือในวันที่ 15 ตุลาคมเนี่ยการปรับค่าครองชีพของ COLA จะเสร็จสิ้นสำหรับปีหน้า โดยกำหนดให้การปรับเพิ่มผลประโยชน์จะมีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคมปี 2026 นะคะก็ชาวอเมริกันนะคะ 70 ล้านคนเนี่ยพึ่งพาเงินประกันสังคม ทุกเดือนนะคะ แล้วก็ COLA เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดว่าผู้รับเงินประกันสังคมหรือผู้เกษียณเนี่ยจะได้รับเงินจำนวนเท่าใดในปีต่อๆไปนะคะ การประมาณการในปัจจุบันก็คือ COLA ที่เขาประมาณการที่วันพูดไปนะคะอยู่ที่ 2.7% แต่ข้อมูลที่มีอยู่ภายในวันที่ 15 ตุลาคมเนี่ยจะทำให้จำนวนที่แน่นอนชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ประกาศไหมนะทุกคนเนาะก็ 2.7 2.8%ก็อยู่ราวๆ54 ดอลลาร์สหรัฐนะคะน้อยเนาะต่อปีเนาะทุกคนเนาะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงระบบประกันสังคมแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะแต่อย่างน้อยนะทุกคนก็น่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงการนี้ได้บ้าง และช่วยให้ผู้สูงอายุจำนวนมากขึ้นที่เลือกทำงานในช่วงบั้นปลายชีวิตง่ายขึ้นนะคะ <coughs> ระบบประกันสังคมนะคะเขาบอกว่ามันจะยังคงมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจาก SSA นะคะอาจเผชิญกับการขาดแคลนเงินทุนเร็วที่สุดในปี 2033 นะคะประเด็นสำคัญก็คือระบบประกันสังคมจะถูก เขาเรียกอะไรจะแตกต่างไปจากเดิมในปีต่อๆไปอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะทุกคนในแต่ละปีเนี่ยประกันสังคมเนี่ย คือกฎอะไรนี่ก็เปลี่ยนทุกปีนะ ที่วันดูนะไม่เล็กก็น้อยนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เกษียณอายุนะคะ วันนี้น้องวันกับคูเปอร์ก็มาอัปเดตให้คร่าวๆแค่นี้นะคะทุกคนจริงๆรัฐบาลกลางมีการปิดหน่วยงานเนี่ยเขาบอกว่า14ครั้งนะคะนับตั้งแต่ปี 1980 อันนี้ตามข้อมูลของ Bipartisan Policy Center นะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ที่ปิดทำการวันไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะทุกคน ช่วงปี 2018 เนี่ย 31 ถึง 35 วันนะถึงเปิดทำการกว่าจะตกลงกันได้นะทุกคนไม่แน่อาจจะ เร็วก็ได้2สัปดาห์ <laughs> เนาะ วันนี้มันก็ในเรื่องของประกันสังคมกับการปิดหน่วยงานของรัฐบาลนะคะอันไหนที่เขาบริการบ้างแล้วก็ไม่บริการบ้างนะคะในช่วงพบปะแล้วก็มีในเรื่องของประกันสังคมแล้วก็ Medicare Medicaid ในช่วงปิดทำการ government shutdown เนี่ยก็ยังรันอยู่นะคะทุกคนก็ยัง เปิดทำการอยู่แต่มีบางอย่างที่ก็แบบว่า ไม่สามารถให้บริการได้นะคะ โอเคคลิปนี้วันกับคูเปอร์ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีความสุขมากๆค่ะทุกคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มีเลิฟอยู่